ณบ้านหลังเล็กในป่าใหญ่ มีครอบครัวหมีอาศัยอยู่ด้วยกัน มีคุณพ่อหมี คุณแม่หมี และหมีน้อยตัวกลมชื่อบราวนี่ บราวนี่เป็นหมีน้อยที่ซุกซนและชอบผจญภัยมากๆ วันหนึ่ง คุณพ่อหมีก็ประกาศขึ้นว่า พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกัน บราวนี่ได้ยินก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เย่ ทะเล ทะเล คุณแม่หมีหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ดีใจขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะบราวนี่ บราวนี่ยิ้มแก้มปริ ดีใจที่สุดเลยครับแม่ ผมอยากเล่นน้ำทะเล อยากสร้างปราสาททราย เช้าวันรุ่งขึ้น ครอบครัวหมีก็ออกเดินทางแต่เช้าตรู่ คุณพ่อหมีสะพายกระเป๋าใบใหญ่ คุณแม่หมีถือตะกร้าปิกนิก ส่วนบราวนี่ก็กระโดดตามด้วยความตื่นเต้น ระหว่างทางบราวนี่ถามคุณพ่อว่า พ่อครับ ทะเลอยู่ไกลแค่ไหนครับ คุณพ่อหมีตอบว่า ไม่ไกลแล้วลูก อีกเดี๋ยวเราก็ถึงแล้ว ในที่สุดครอบครัวหมีก็เดินทางมาถึงทะเล บราวนี่ตื่นตาตื่นใจกับภาพที่เห็น น้ำทะเลสีฟ้าคราม ท้องฟ้าสดใส และหาดทรายขาวละเอียด ว้าว ทะเลสวยจังเลยครับพ่อแม่ บราวนี่ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น คุณแม่หมีปูผ้าปิกนิก ส่วนคุณพ่อหมีก็ช่วยบราวนี่สร้างปราสาททราย บราวนี่สนุกกับการเล่นน้ำทะเลมาก วิ่งไล่จับฟองคลื่น เก็บเปลือกหอยหลากสี คุณพ่อหมีคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ส่วนคุณแม่หมีก็นั่งพักผ่อนและชมวิวสวยๆท้องทะเล บราวนี่เล่นอย่างระมัดระวังนะลูก คุณแม่หมีตะโกนบอกด้วยความเป็นห่วง ตอนเที่ยง ครอบครัวหมีก็นั่งทานอาหารกลางวันด้วยกัน คุณแม่หมีเตรียมแซนด์วิชและผลไม้แสนอร่อยมาให้ บราวนี่กินอย่างเอร็ดอร่อย อร่อยจังเลยครับแม่ บราวนี่พูดพลางยิ้ม หลังจากทานอาหารเสร็จ ครอบครัวหมีก็นั่งพักผ่อนริมทะเล คุณพ่อหมีเล่านิทานสนุกๆให้บราวนี่ฟัง บราวนี่ฟังอย่างตั้งใจและหัวเราะคิกคอกเมื่อถึงตอนที่ตลก พ่อเล่าเก่งจังเลยครับ บราวนี่บอก เมื่อถึงเวลาเย็น ครอบครัวหมีก็เก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน บราวนี่รู้สึกเสียดายที่ต้องกลับ แต่ก็มีความสุขมากๆ ที่ได้มาเที่ยวทะเลกับครอบครัว วันนี้สนุกมากเลยครับพ่อแม่ ผมรักทะเล บราวนี่พูด ระหว่างทางกลับบ้าน บราวนี่หลับไปด้วยความเหนื่อยล้า คุณพ่อหมีอุ้มบราวนี่ไว้ในอ้อมแขน ส่วนคุณแม่หมีก็เดินข้างๆ ด้วยรอยยิ้ม วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ เลย คุณแม่หมีพูดเบาๆ เมื่อกลับถึงบ้าน ครอบครัวหมีก็อาบน้ำและเข้านอน บราวนี่นอนหลับฝันดีถึงทะเลสีคราม และเสียงคลื่นที่ซัดสาด บราวนี่รู้ว่าการได้อยู่กับครอบครัว และได้ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดในโลก